คนคนคนนะครับ เสร็จแล้วก็คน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  คนให้เข้ากันนี้ครับ ดูนะครับ เห็นแล้วสมแควครับสมแคว เป็นไงครับ
ทำใหญ่ๆพี่น้อง
อ่ะเอาแบบ3 เม็ดแล้วครับอันนี้เนาะอ่ะ ทีเดียว4 เม็ดไปเลยครับจุกๆ5
ผู้ใดผู้ใดเจ้า หักกันว่า
4 3 2 1อ้ำ แซ่บมาก
สวัสดีครับพบกับผมนะครับในช่อง
สวัสดีครับ
YinFinFood นะครับวันนี้นะครับผมมาเที่ยวบ้านก๊อฟนะครับเป็นบ้านสวนของก๊อฟนะครับเดี๋ยวก๊อฟเนี่ยจะพาผมไปกินผลไม้ท้องถิ่นเนี่ยชนิดหนึ่งนะครับซึ่งผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นผลไม้อะไร แต่ก็บอกว่าเป็นทีเด็ด
ที่เด็ดที่เด็ด
ของดีประจำหมู่บ้าน เดี๋ยวเราไปกินกันนะครับ ว่าคืออะไรนะครับ
ครับบางคนก็ยังไม่เคยกินครับ
ครับไปดูกันครับ
สวัสดีครับ
ลายอะไร
วันนี้นะครับผมจะพามา
มันเป็นแต่ลูกอะไรพี่น้อง
ลองผลไม้อย่างหนึ่งครับของคนอีสานนะครับคนอีสานชอบกินมากๆนะครับตัวนี้ แล้วแต่คนชอบนะคนที่ชอบเปรี้ยวส่วนมากจะชอบตัวเนี้ยอันนี้ก็คือ มะค้อครับมะค้อหรือว่าลูกค้อนะครับ รสชาติก็จะเป็นเปรี้ยวๆนะครับเดี๋ยวมาลองกันดูครับว่าจะทำยังไงวิธีการกินหรือว่าวิธีเราเอาไปกินกับอะไรแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำให้ดู สำหรับเนื้อข้างในนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูลูกหนึ่งก่อนเนาะ ข้างในก็จะเป็นออกสีส้มๆแบบนี้นะครับนี่เดี๋ยวชิมให้ดูเลยลูกหนึ่งก่อนชิมแบบเปล่าๆก็ได้นะครับไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรครับเพราะว่ามันสุกแล้ว ต้นนี้อาจจะอมหวานๆนิดนึงแต่รสชาติส่วนมากจะเป็นรสชาติเปรี้ยวนะครับแต่ว่าต้นนี้จะอมหวานๆก็อร่อยครับอร่อยดีครับ
คนมาจากไหนรู้จักเบิด มาจากรถ มาจากรถ
แล้วต่อไปมา
ไม่เอามาลอง
ตัดเปรี้ยวกันแล้วกันเดี๋ยวผมมาทำน้ำจิ้มใส่
ถามน้องบอกว่าดีไปกักไปพวกเดียวกัน
โอเคครับ เริ่มกันที่น้ำปลานะครับ
ดีมาแต่ต้นนั่นละถ่ายทำ
ใส่น้ำปลาก่อนเลยเนาะอันดับแรก น้ำปลาเข้าไป เราอาจจะไม่ต้องใส่เยอะก็ได้น้ำปลาใช้เกลือความเค็มของเกลือช่วยนิดนึงถ้าเราใส่น้ำปลาเยอะมากมันจะ บางคนแบบว่ามันเค็มเกินไง เนี่ยเราใส่น้ำปลาพอดีพอดีเกลือไปช่วยนิดนึงนะครับ พอให้มันหอมๆนิดนึงอย่าใส่เยอะมากเกลือมันจะเค็มเกิน ครับใส่เกลือเข้าไปหน่อยนึง อันดับ3นะครับน้ำตาลครับเป็นน้ำตาลอะไรก็ได้น้ำตาลทรายแดงทรายขาวก็ได้นะครับใส่ไปแล้วแต่คนชอบหวานนะครับใส่หวานนิดนึงก็ได้อาจจะใส่2ช้อนก็ได้ครับเพราะว่า
แกบอกโอ้หนูขึ้นเมื่อยแต่ป้า
ไอตัวนี้มันเปรี้ยวไงเราอาจจะตัดเปรี้ยวพอดีก็ได้ผมไม่ค่อยชอบกินหวานใส่แค่นี้พอ คนให้เข้ากันนิดนึงนะครับ หาพริกเสีย พริกป่นมันมีแบบว่า
มีสิ เที่ยวคนสิเสีย
ต่อไปนะครับก็เป็นพริกนะครับ
เสียงแล้วสิเพี้ยน
แล้วแต่ คนชอบเผ็ดนะครับใครชอบเผ็ดเยอะก็ใส่เยอะนะครับใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยแต่ส่วนผมชอบเผ็ดนะครับใส่ไปเลย
ส่วนสิหาขี้บ่
นี่พอดีทีนี้พอละพอดีละ ทีนี้ก็เผ็ดหูฉีกนะครับ สุดท้ายเป็นข้าวคั่วครับ
เป็นแซ่บแต่ว่าเป็นแซ่บแต่ว่า
ใส่เข้าไปหอมๆอย่างนี้เลย เฮ้ยเหลืออย่างหนึ่ง ของแซ่บของแซ่บอยู่ไหนเนาะของแซ่บ
ไปแดกก่อน
รสไม่ใช่ผงชูรสผงชูรสอยู่ไหน ตัวทีเด็ดนะครับนี่ครับตัวทีเด็ดมันจะเม็ดเป็นเม็ดแบบนี้ครับ
เป็นเม็ดแท่งๆแบบนี้นะ
เป็นเม็ดแบบนี้นะครับใช่เม็ดอย่างเงี้ยใส่พอเหมาะนะครับพอเหมาะไม่ต้องใส่เยอะ ใส่เยอะมันจะแซ่บเกินไป ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ดมดมดูก่อน
พุ่งไว้มาจากกล่อง
แค่กลิ่นก็แซ่บแล้วครับผม
นะ
คุณจะเจอแฟนเก่า
พูดเลยก็ได้เพราะจะได้เอาเสียงออกอยู่แล้ว
ย้อนยังพักอยู่ใส
ครับแล้วก็
ใส่เยอะเลยนะ
เป็นจึงใดสำบายดี พบกับเขาน้องแฮปปี้ ดี
โอ้มีดเสียวป่ะมีดใหญ่เกินนะหามีดใหม่ก่อนได้ไหม
บ่ กินข้าวแล้วจะไป
เพื่อเสียงคือเพลงนี้
แล้ว ก็แค่พี่บ้ามาแซว
ก็เพื่อน
โอ้ย
แล้วถามหา
ก็เพื่อนก็เพื่อน
ที่บอกกับเขา ไปว่าแต่พวกบ่พอ มาขอ
โอ้ยมีดไม่คมเหรอพี่
อย่าให้เขาสงสัยยาเกี่ยวกับอา
ทิ้งเปลือกลงไปเอาเม็ดทิ้งมาเอาหาไหม ค่อยถ่ายเพิ่มก็ได้
เมื่อแต่ตะบำลองสองที
นี่เน่าครับเน่าอันนี้เน่าเอาออก เราเลือกแต่อันดีๆใส่
พ่อบ้านใจกล้าเป็นพ่อบ้านใจกล้า
ที่จริงเขาเห็นนั่นละ มันเที่ยงนี่เชื่อ
ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปครับ
ช่วยได้ช่วยกันไป
เอาเปลือกใส่
อยู่ร่วมกัน เฮ็ดช่วยกัน
โยนเปลือกใส่แล้วโยนนี้ทิ้ง อีกละ คนคนคนนะครับเสร็จแล้วก็คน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  คนให้เข้ากันนี้ครับ ดูนะครับ เห็นแล้วสมแควครับสมแคว เป็นไงครับ
ทำใจพี่น้อง
อ่ะเอาแบบ3 เม็ดเลยครับอันนี้เนาะ ทีเดียว4 เม็ดไปเลยครับจุกๆ5
โอ้ย ไปเที่ยว หักกันเลย
4 3 2 1อ้ำ แซ่บมาก
เดี๋ยวขออีกครั้งหนึงนะอันนี้เขาเรียกว่าลูกอะไรนะ
อันนี้มะข้อครับข้อ
หมากข้อเป็นอาหารผลไม้ท้องถิ่น
ครับมะข้อ ครับเป็นท้องถิ่นอีสานครับเป็นรสชาติเปรี้ยวๆนี่แหละครับอร่อย
2,001 บาท
เออให้อยู่สองพันเนาะบ้านละพันมาเป็นหยัง แล้วไปไม้ละ
หมูสามชั้นแล้วก็จะ
แบบนี้นะครับ โอ้โหย
แซ่บมาก
โห ไปเลย คำนี้นี่คือสวดเลยนะ
เป็นไงบ้าง เด็ดสุด เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับเอาแบบเบบีก่อน
มาตี 3 นี่ล่ะ
มาแม่ตีสองนั่นแหละไอ้มึงจะรับอยู่
หนึ่งชิ้น
อัน
เปรี้ยว
ที่แรกนะมันเบิดแล้วเบียร์ที่พี่ประทูซื้อมา 5 ขวดยายเดือนเอามาอีก2
เปรี้ยวปิด เปรี้ยวปิดเลย